สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านสู่การนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ Best Practice ของผม ผมชื่อนายวัฒนวัฒน์ อลามศรี ตำแหน่งครูผู้ช่วยกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนรัตนทิเบศครับ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศของผมนะครับ คือเรื่องการพัฒนาทักษะการเล่นแบดมินตันโดยใช้โปรแกรมฝึกแบบขั้นบันไดของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนรัตนทิเบศภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ครับ หลักการที่มาความสำคัญ ปัญหาหลักที่พบในชั้นเรียนเลยนะครับ คือนักเรียนขาดความชำนาญในการใช้ทักษะพื้นฐานต่างๆ เช่น การจับไม้ การใช้มือและข้อมือ การเสิร์ฟลูก การตีลูกหน้ามือและหลังมือ รวมไปถึงการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมในสถานการณ์การเล่นจริง ส่งผลให้นักเรียนนะครับ ขาดความต่อเนื่อง ความเข้าใจในเกมน้อยลง และขาดความมั่นใจในการแสดงความสามารถของตนเองครับ เพื่อตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้ นวัตกรรมโปรแกรมฝึกแบบขั้นบันไดได้รับการออกแบบขึ้น เพื่อช่วยให้นักเรียนได้ฝึกฝนทักษะอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องตามระดับความสามารถของตนเอง โปรแกรมนี้แบ่งการฝึกออกเป็นขั้นตอนที่ชัดเจน โดยแต่ละขั้นจะมีทักษะที่แตกต่างกัน ไล่ตั้งแต่ทักษะระดับพื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงครับ การใช้โปรแกรมฝึกแบบขั้นบันไดนี้คาดว่าจะช่วยให้นักเรียนพัฒนาทักษะการเล่นแบดมินตันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมั่นใจในการปฏิบัติจริง นักเรียนจะได้รับการฝึกฝนที่เหมาะสมกับระดับทักษะของตนเอง และสามารถนำทักษะเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างคล่องแคล่วในสถานการณ์ที่หลากหลายครับ จุดประสงค์และเป้าหมาย จุดประสงค์ของการศึกษานะครับ เพื่อพัฒนาทักษะการเล่นแบดมินตันของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยให้สามารถฝึกฝนและพัฒนาทักษะพื้นฐานได้อย่างเป็นระบบ 2. เพื่อส่งเสริมความมั่นใจและความเข้าใจในกีฬาแบดมินตันของนักเรียน โดยเน้นให้ความสามารถตัดสินใจ และเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วและเป็นธรรมชาติในการเล่นจริง รวมไปถึงการทำงานกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เป้าหมายของการดำเนินงานในด้านของเชิงปริมาณนะครับ นักเรียน80%สามารถฝึกฝนและปฏิบัติทักษะพื้นฐานการเล่นแบดมินตันได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสมกับสถานการณ์การเล่น โดยสามารถแสดงผลการพัฒนาที่ชัดเจนตามระดับขั้นของโปรแกรมฝึก 2. นักเรียน75%มีพัฒนาการด้านความแม่นยำและความรวดเร็วในการเล่น โดยเฉพาะในทักษะการเสิร์ฟ การตีลูกหน้ามือและหลังมือที่ต้องการความแม่นยำสูงครับ เชิงคุณภาพนะครับ นักเรียนสามารถแสดงความเข้าใจถึงความสำคัญของทักษะการเล่นแบดมินตันในสถานการณ์ต่างๆ ได้ เช่น การปรับทักษะการจับไม้ การใช้มือและข้อมือ การเสิร์ฟลูก การตีลูกหน้ามือและหลังมือ และการตัดสินใจในขณะที่เล่นครับ 2. นักเรียนสามารถนำทักษะการเล่นที่ได้รับจากโปรแกรมฝึกแบบขั้นบันได ไปประยุกต์ใช้ในการเล่นแบดมินตันในชั้นเรียน หรือการแข่งขันระดับกีฬาโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบนวัตกรรมนะครับ จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนด้วยกันก็คือ 1. ศึกษาปัญหาการเรียนการสอนนะครับ จะมีในเรื่องของการกำหนดปัญหาในชั้นเรียนกำหนดจุดมุ่งหมายในการทำงาน วางแผนการทำงาน แล้วก็แจ้งให้กับผู้เรียนทราบครับก็เรื่องของการออกแบบนวัตกรรม 2. กำหนดและจัดทำนวัตกรรมการเรียนการสอนนะครับ จะต้องผ่านการวิเคราะห์หลักสูตรทำโครงสร้างออกมานะครับ แล้วก็ทบทวนทักษะเดิมที่ได้ปฏิบัติไปแล้วนะครับ 3. นะครับ การจัดทำเครื่องมือและประเมินคุณภาพ และประสิทธิภาพนวัตกรรมการเรียนการสอนนะครับ โดยจะต้องศึกษาจากวัตถุประสงค์ของนวัตกรรมกำหนดเครื่องมือ ออกแบบและสร้างเครื่องมือขึ้นมารวมไปถึงทดลองใช้เครื่องมือกับนวัตกรรมที่ได้จัดทำครับ 4. การทดลองศึกษาคุณภาพและประสิทธิภาพนวัตกรรมการเรียนการสอนนะครับ จะต้องกลั่นกรองเบื้องต้นจากผู้เรียนครูผู้สอนนะครับ 2 ก็คือผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็จะนำผลการวิเคราะห์เนี่ยมาประเมินนะครับ แล้วก็จะจัดทำนวัตกรรมขึ้นครับ การนำไปใช้นะครับ ก็จะมีขั้นตอนอยู่ 6 ส่วนด้วยกัน ก็คือการเตรียมอุปกรณ์และสื่อการเรียนรู้นะครับ สื่อการเรียนรู้ก็พวกแผนการเรียนการสอนนะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นเรื่องของไม้แบดมินตัน ลูกแบดมินตันนะครับ เน็ต แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการเรียนการสอน อธิบายและแนะนำกติกาให้กับผู้เรียนนะครับ ในเรื่องของกีฬาแบดมินตันต่างๆ 3. เริ่มกิจกรรมการฝึกตามขั้นบันไดก็ไล่จากทักษะพื้นฐานต่างๆ เรื่องของการจับไม้ การเคลื่อนที่ในสนาม รวมไปถึงทักษะขั้นสูงก็คือการเล่นเป็นทีม การสื่อสารนะครับ 4. บันทึกผลการฝึกฝนและการพัฒนานะครับ ก็จะมีการบันทึกผลอยู่ตลอดในเรื่องของทักษะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะเบื้องต้นเลย ทักษะพื้นฐาน รวมไปถึงทักษะขั้นสูง 5. ปรับปรุงและฝึกฝนอย่างต่อเนื่องหลังจากที่บันทึกผลการฝึกฝนไปแล้วนะครับ ถ้านักเรียนมีผลการเรียนที่ค่อนข้างน้อย ก็จะมีการปรับปรุงทักษะต่างๆ ให้นักเรียนได้ปฏิบัติให้ดียิ่งขึ้นนะครับ 6. สรุปและให้ข้อเสนอแนะนะครับ พอบันทึกผลปรับปรุงเรียบร้อยแล้วก็จะสรุปกับนักเรียนว่านักเรียนวันนี้ได้เรียนเรื่องอะไรไป แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงตัวกับนักเรียนครับ 3. การประเมินผล การประเมินเชิงปริมาณนะครับ ก็จะแบ่งในเรื่องของบันทึกข้อมูลลงในแบบฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสรุปผล Excel ในตารางนะครับ แล้วก็จะวัดผลการพัฒนาทักษะของนักเรียน การประเมินเชิงคุณภาพนะครับ ก็จะวิเคราะห์ทักษะการเล่นของนักเรียนที่แสดงออกมารวมไปถึงสนทนากับนักเรียนเพื่อประเมินความเข้าใจในทักษะกีฬาแบดมินตันกับผู้เรียนครับ ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์นะครับ นักเรียนมีพัฒนาการในทักษะพื้นฐานกีฬาแบดมินตัน เช่น การจับไม้ การใช้มือและข้อมือ การเสิร์ฟ การตีลูกหน้ามือและหลังมือ โดยสามารถปฏิบัติทักษะเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำยิ่งขึ้นตามลำดับครับ 2. นักเรียนยังแสดงความมั่นใจและสามารถทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีขึ้นในสถานการณ์ที่ซับซ้อนขึ้น ซึ่งช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและการสื่อสารในทีมขณะการเล่นเกมจริงครับ ผลสัมฤทธิ์ที่ได้จากการประเมินผลนะครับ นักเรียน80%สามารถปฏิบัติทักษะพื้นฐาน และทักษะขั้นสูงในการเล่นแบดมินตันได้อย่างเหมาะสมตามลำดับขั้นตอนของโปรแกรม 2. นักเรียนสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แสดงถึงความเพิ่มขึ้นของทักษะการทำงานเป็นทีม และการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ สุดท้ายนะครับ สรุปได้ว่านวัตกรรมนี้นะครับ จึงประสบความสำเร็จในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และช่วยให้นักเรียนสามารถนำทักษะที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมั่นใจและเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับ ในเรื่องของตารางนะครับ แสดงคะแนนการทดสอบของนักเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนหลังใช้โปรแกรมฝึกแบบขั้นบันไดเพื่อพัฒนาทักษะการเล่นแบดมินตันนะครับ จะเห็นได้ว่าก่อนเรียนนะครับ คะแนนเต็ม 30 นะครับ คะแนนเฉลี่ยนักเรียนจะอยู่ที่ 14.10% นะครับ หลังเรียนนะครับ คะแนนเต็ม 30 เช่นเดียวกัน คะแนนเฉลี่ยนักเรียนอยู่ที่ 25.31% นะครับ คิดเปอร์เซ็นต์ร้อยละความก้าวหน้าครับอยู่ที่ 79.48% ครับ ประโยชน์ที่ได้รับนะครับ จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะครับสำหรับผู้เรียนนะครับก็ได้รับในเรื่องของการพัฒนาทักษะการเล่นแบดมินตันอย่างมีระบบและมั่นคง เริ่มจากทักษะพื้นฐานไปสู่การเล่นในสถานการณ์จริงครับสำหรับผู้ปกครองนะครับ ก็ได้เห็นพัฒนาการของบุตรหลานของท่านนะครับ สร้างความพึงพอใจและเชื่อมั่นในความสามารถของบุตรหลานของท่านนะครับ สำหรับครูผู้สอนนะครับ ก็จะได้รับประโยชน์จากการสอนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทำให้สามารถติดตามและประเมินพัฒนาการของนักเรียนได้อย่างชัดเจน 4 นะครับสำหรับโรงเรียนนะครับ ก็ได้รับประโยชน์จากภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นในด้านของการส่งเสริมทักษะกีฬาของนักเรียน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการศึกษาครับ ปัจจัยความสำเร็จนะครับ ความร่วมมือของหลายฝ่ายอย่างเป็นระบบนะครับ จะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนนะครับ ผู้บริหารนะครับ มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการสนับสนุนด้านนโยบาย งบประมาณ และทรัพยากรต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการจัดทำนวัตกรรมครั้งนี้ครับ ครูผู้สอนนะครับ ที่ทุ่มเทในการออกแบบและดำเนินการกิจกรรมการฝึกฝนอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งการสังเกตและประเมินพัฒนาการของนักเรียนอย่างใกล้ชิด นักเรียนนะครับเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ในเรื่องของความกระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรม ความมุ่งมั่นในการฝึกฝนทักษะกีฬาแบดมินตันอย่างต่อเนื่องทำให้พวกเขามีพัฒนาการทักษะอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ปกครองนะครับก็ให้การสนับสนุนและให้กำลังใจส่งผลให้นักเรียนมีความมั่นใจในการเรียนรู้และฝึกฝนยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายนะครับชุมชนนะครับที่เห็นความสำคัญของพัฒนาทักษะการเล่นกีฬาของนักเรียน ซึ่งมีส่วนในการสร้างความยอมรับและให้คุณค่าต่อนวัตกรรมนี้ครับ บทเรียนที่ได้รับนะครับ จะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนนะครับ ข้อสังเกตนะครับ ก็คือนักเรียนเนี่ยควรได้รับการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ปัญหาและอุปสรรคนะครับ ในเรื่องของข้อจำกัดด้านเวลาการจัดการเรียนการสอน รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ไม่เพียงพอส่งผลต่อการฝึกทักษะของนักเรียนที่ไม่ทั่วถึง จุดเด่นของโปรแกรมนะครับ ก็ในเรื่องของการสร้างบรรยากาศความท้าทายให้แก่นักเรียน รวมไปถึงปรับให้เข้ากับความสามารถของนักเรียนแต่ละคนด้วยครับ 4 นะครับ จุดด้อยของโปรแกรมการฝึกนะครับ ในเรื่องของทักษะบางทักษะก็จะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นในการปฏิบัติขั้นตอนนะครับ รวมไปถึงและก็อุปกรณ์ที่ไม่เพียงพอด้วยครับ สุดท้ายนะครับ 5 ข้อเสนอแนะในการพัฒนาต่อไปนะครับ ก็คือจัดหาอุปกรณ์ให้เพียงพอกับผู้เรียน ปรับปรุงเนื้อหาให้เหมาะสมกับนักเรียน รวมไปถึงจัดอบรมเพิ่มเติมสำหรับครูเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับโปรแกรมการฝึกครับ การเผยแพร่นะครับในเรื่องของเอกสารนะครับ ได้จัดทำเอกสารนำเสนอการดำเนินงานผลงานเพื่อบริการแก่ผู้ที่สนใจนำไปศึกษาและปรับใช้ครับ ความสำเร็จในการใช้นวัตกรรมนะครับ ก็คือได้การเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของครูผู้สอนรวมไปถึงเพจ Facebook ของโรงเรียนครับ การขยายผลและต่อยอดนะครับ เห็นควรว่าควรจัดอบรมเชิงปฏิบัติการหรือเวิร์กช็อปนะครับสำหรับครูผู้สอน โดยการอบรมนี้จะช่วยให้ครูเนี่ยได้รับประสบการณ์การใช้โปรแกรมฝึกแบบขั้นบันไดจริง รวมถึงการฝึกสอนที่ประกอบด้วยขั้นตอนการฝึกที่เป็นระบบจากทักษะพื้นฐานไปสู่ทักษะที่ซับซ้อนนะครับ นี่ก็เป็นภาพประกอบการดำเนินการกิจกรรมนะครับ ก็จะมีการลงเพจ Facebook นะครับ เป็น Info นะครับ แล้วก็จะมีรวมไปถึงเป็น flowchart นะครับ ก็คือขั้นของการทำนวัตกรรมนี้นะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่รับฟังรับชมการนำเสนอนวัตกรรมในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ